สวัสดีครับ วันนี้เข้าครัวสไตล์นันนี่นันนี่นะครับ เราลองมาทำดูนะครับว่าวันนี้เราจะทำอาหารอะไรรับประทานกันนะครับ เรามีอุปกรณ์หลากหลายนะครับ ที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ มี ข้าวนะครับ แล้วก็กุนเชียงนะครับ แล้วก็แฮมที่เหลืออยู่นะครับ แล้วพระเอกตัวหลักของเราคือน้ำพริกน้ำย้อยนะครับ วันนี้เราจะทำข้าวผัดน้ำพริกน้ำย้อยนะครับ ใส่กุนเชียงและเบคอนนะครับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำดูครับว่าข้าวครัวสไตล์นันนี่นันนี่เนี่ยทำยังไงนะครับ เราเตรียมก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเตรียมไข่นะครับ ไข่เนี่ยเราใส่พริกไทยเพื่อให้มีรสชาตินะครับ เผ็ดร้อนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งไว้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในระหว่างเคล็ดลับเพื่อสุขภาพนะครับ เราจะ ต้มกุนเชียงก่อนนะครับ คราวนี้เราต้มนะครับ เพื่อที่ให้สุขภาพดีนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทอดนะครับ แล้วน้ำมันจากกุนเชียงเนี่ยสามารถทำเป็น น้ำมันที่ใช้ทอดข้าวผัดได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตอนนี้เรา ต้มน้ำแล้ว กุนเชียงนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะคือ ลักษณะหนึ่งหั่นเป็นแผ่นฉลับบางๆนะครับ แล้วอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะ หั่นเป็นแบบคล้ายๆลูกเต๋านะครับ เพื่อที่ให้สุกง่ายนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่กุนเชียงไปดูต้มนะครับ แล้วให้น้ำเนี่ยงวดๆนะครับ ให้แห้งๆ แล้วเราก็จะลงข้าวผัดแล้วก็เนื้อต่อไปนะครับ ตอนนี้กุนเชียงเราก็จะได้ที่แล้วนะครับ เริ่มงวดแล้วนะครับ เริ่มแห้งนิดๆนะครับกำลังจะสุกเต็มที่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะใส่นะครับ แฮมนะครับ ลงไปเหมือนเดิมเหมือนกัน ผัดให้เข้าที่ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมนะครับ กลิ่นแฮมก็เริ่มมาแล้ว นะครับ ตอนนี้ครับ เอ่อกุนเชียงกับแฮมก็เริ่มเข้าที่แล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็ จะใส่ข้าวลงไปนะครับเวลาเตรียมข้าวผัดนะครับเราจะทานกี่คนเนี่ยถ้าอย่างนี้หนึ่งหนึ่งชามนะครับเราก็จะใส่น้ำพริกน้ำย้อยเนี่ยสองช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับวันนี้สำหรับข้าวครัวสไตล์นันนี่นันนี่นะครับการทำข้าวผัด น้ำพริกน้ำย้อยนะครับใส่แฮมแล้วก็กุนเชียงนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูน่ารับประทานมากเลยครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเราไม่ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันเราได้จากกุนเชียงนะครับความหวานเราก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลเราก็ได้จากกุนเชียงเหมือนกันนะครับความเค็มก็จากแฮมนะครับมันก็จะกลมกล่อมกันอยู่ในรสชาติของข้าวผัดนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับก็ได้จากน้ำพริกน้ำย้อยเหมือนกันนะครับอันนี้ นะครับและความเผ็ดก็ได้จากน้ำพริกน้ำย้อยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือข้าวครัวสไตล์นันนี่นันนี่นะครับข้าวผัดน้ำพริกน้ำย้อยครับ